สวัสดีครับ พบกับ ผมคนเดิม เรียชั่นนะครับ คลิปนี้จะไป ทะเลนะครับผมไป เกาะบ้างเป็นเกาะสีชัง ครั้งแล้วแม่งไปเกาะล้าน ยุ่งเกินคนเยอะเกิน วันนี้ไปเกาะสีชังบ้างนะครับ อยากรู้เป็นไงเขาว่าเงียบสงบดี ไปกับคู่ใจนะครับ ไอ้เป้นี่มันไปมาหลายที่เป้นะ พาไปเกาะบ้าง คลิปนี้คนเดียวนะครับผม อันนี้รอรถอยู่นะครับรถออก สามทุ่ม 45นะครับ วันนี้ สามทุ่ม 20นะ มันก็ใกล้หน่อย
ผมนั่งรถทัวร์จากบขส.ลำปางไปหมอชิตที่กรุงเทพ500 บาทนะทุกคน เป็นรอบดึกสุดของวันนี้เลย
ท่าน
ถึงนู่นน่ะสายของอีกวันเลย
ดิฉันในนามของโรบินสันซัมเมอร์ทัวร์ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ฉันขอแนะนำสิ่งอำนวยความสะดวกและการบริการภายในรถค่ะเบาะที่นั่งของท่าน พนัก
ถึงหมอชิตแล้วเราก็รีบไปซื้อบัตรเลย จากหมอชิตไปศรีราชานะ116 บาท ให้ลงที่โรบินสันศรีราชานะทุกคนจะได้ต่อรถตุ๊กๆไป เกาะลอยเลย
ตอนนี้เราก็ถึงโรบินสันแล้วนะครับโรบินสันศรีราชานะทุกคน อันนี้เราขึ้นรถตุ๊กนะครับไปเกาะลอยนะครับผม นั่งนานมากกว่าจะถึง ไปขึ้นรถกันเลย ไปเกาะลอยครับ กี่บาทครับ
80ครับ
ครับผม สักครู่นะครับเอากระเป๋า เรียบร้อยครับ นี่นะครับทุกคนเราซื้อตั๋วนะไม่รู้ตั๋วเต็มป่ะถ้าตั๋วเต็มนี่รออีก1 ชั่วโมงอะ ไม่เป็นไรเราชิว นี่ครับ เฮียบางคนอย่างเยอะเลยอะ
ทุกคนสงสัยผมมานั่งในเรือนี้ได้ยังไง เรือมันเต็มเว้ยมันต้องออกเลยแล้วก็ต้องรอต้นชั่วโมงใหม่ถึงจะซื้อตั๋วลงได้ แต่เราไม่รอไง มีพี่เขามาพอดีไงเรามาเป็นแก๊งเลยจับพระจับฝูงลงเรือสปีดโบ๊ทเลย <laughs>
เฮียมันไปนั่งสปีดโบ๊ทเฉยกู แล้วทุกคน เกาะสีชัง เฮีย อันนี้ถ้ามาถึงนี่จะให้เช่ารถก่อนนะไอ้รถโคตรเยอะ แตกต่างจากเกาะล้านมาก ไปทางไหนเนี่ย ต้องไปทางไหนเนี่ย เอาเลย
รอรถจากที่พักมารับนะครับ
นี่พี่มาจากไหนกันเหรอครับ นครพนมเหรอ มา2 คนแล้วพี่ อันนี้มากี่วันครับพี่ 2 วัน อันนี้พักที่นี่
ด้านในนะ รีวิวห้อง นี่ทุกคน ป๊าเปิดประตูมาไปเจออะไรก่อนเจออะไรก่อน เจอหมดละ กระจก ทีวี เตียง อันนี้ห้องสำหรับคนเดียวจริงๆนะทุกคน อันนี้ก็ประตูตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน เจ๋วเลยคนเดียวมาคุ้มเลยทุกคน ไป เดี๋ยวไปหาเช่ารถแล้วกินข้าวเลยทุกคน300ครับ เช่ารถผมก็จัดการเลย ไปเดี๋ยวพาไปขี่แว้นเนี่ย เฮ้ย เจออีกลายนึงละ แม่งไอ้โคตรเฟี้ยวอ่ะ ไล่หาอยู่ เจอร้านแล้วทุกคน เดี๋ยวบอกร้านอะไร ขอกินก่อน อันนี้สั่งมาแล้วนะ เยซื้อน้ำเปล่าน้ำเปล่าฟรีด้วย ไข่เยี่ยวม้าบวกไข่ดาวทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้ขอซอสก่อนละหิวมาไว้ละ ตอนนี้มีผมอยู่คนเดียวตรงเนี้ย เดี๋ยวได้เลย ไปเดี๋ยวไปไหว้พระต่อ Let's go bro เฮ้ยเดี๋ยวลืมไปเดี๋ยวผมมาอธิบายเรื่องของมันเดี๋ยวผมเช่าที่เป็น ปี้สีดำนะทุกคน อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยหวยหลอดเท่อย่างนี้เลย เห็นของเก่ามันอยากซิ่งอ่ะ โคตรเฟี้ยวโคตรฟ้าว ตรงไหนอยู่ที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ดีกว่า ศาลเจ้าแม่กวนอิมตั้งอยู่ไม่ไกลกับประภาคารเกาะสีชังเลยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ความเชื่อที่ว่าใครผิดหวังกับความรักอยากจะสมหวังให้มาขอพรกันที่นี่ บันไดขั้นสุดท้ายใช่ไหม โอ้ โอ้ยสวย เห็นหมดเลย เห็นมา3 รอบแล้ว มณฑปรอยพระพุทธบาทนะครับอยู่บนศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับเดินขึ้นมาต่อเลย เป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทสามารถชมวิวเกาะสีชังได้ทั้งหมดเลย3 ครั้งนะทุกคน เตรียมน้ำริมเล เชี่ยโคตรสวย ดูดิ คนครับ ตรงนี้คือ เขาขาดนะครับ โคตรสวย หาดพังๆนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นน้ำตรงนี้แหละ เสร็จกู โอเคไป
ขึ้นจากทะเลเสร็จแล้วทุกคน เตรียมตัวแว้นกลับ อาบน้ำอีกรอบนึงแล้วก็ รับประทานอาหาร รับประทานอาหารนี่ต้องไป หาร้านเองนะ ดูหน้างานเรา โคตรสวยเลย ตอนนี้เรา เล่นน้ำเสร็จแล้ว อะไรหมดเสร็จแล้วแต่งตัวเรียบร้อยอาบน้ำ กินข้าวนะทุกคนกินข้าว ร้านเดิมเลยร้านเดิมมันเนี่ย กะเพราปลากุ้ง กินแล้วมันติดใจจัด ผมสั่งแล้วนะ2 เมนู นี่นะครับทุกคน สั่งมา2อย่างด้วย อันนี้เป็น กระเทียมหมูนะครับ แล้วก็ข้าวต้มหมูนะครับผม ไปกินกันดีกว่า
ซึ่งวันนี้ก็เที่ยวที่ ถ้ำทะลุแล้วก็แหลมจักรพงษ์นะครับ เมื่อวาน คนเยอะครับผมเลยต้องมาตอนเช้านะ สำหรับใครที่จะมาถ่ายรูปนะครับ ให้มาตอนเช้าๆเลยนะ อันนี้คือมาตอนเช้านะ ก็ประมาณนี้เลย
เจอตัวเหี้ย ที่ตกใจตัวเหี้ยอะไรวะตัวเหี้ยด้วยวะ กลับแล้วนะทุกคน ไปละ
3 วันเนี่ยเต็ม
ครับ
เกาะสีชังเป็นเกาะที่ผมตั้งใจที่จะมาหลังจากเที่ยวที่เกาะล้านไปแล้ว ทริปนี้ได้เจอสิ่งใหม่ๆประสบการณ์เที่ยวคนเดียว สนุกไปอีกแบบ ทริปนี้ลาก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม